อ้าว Hello students. It's nice to see you. My name's Kanika Wangpunga. You can call me Teacher Mod. I'm from Wasaya School. สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีที่ได้มาพบกันนะคะ ครูชื่อนางสาวกนิกาวังภูงา หรือเด็กๆจะเรียกว่าครูมดก็ได้ค่ะ Our lesson today is still in the area of free time and activities. Today's lesson will be focused on fun hobbies. สำหรับบทเรียนของเราวันนี้นะคะก็คือเรื่องงานอดิเรกแสนสนุกค่ะสำหรับงานอดิเรกของครูนะคะก็คือการวาดรูปเหมือนที่เด็กๆเห็นไปเมื่อสักครู่นี้ แต่เอ๊ะครูอยากรู้จังงานอดิเรกของเด็กๆคืออะไรกันนะ เอาละค่ะเด็กๆ เราไปดูกันเลยว่าเพื่อนๆของเราในคลิปวิดีโอนี้เขามีงานอดิเรกอะไรกันบ้าง ไปเลยค่ะ Wow, it's a beautiful picture. What is she doing? เด็กๆรู้ไหมคะ เพื่อนของเราในภาพนี้เขากำลังทำอะไรกันอยู่ Very good. She is drawing. She is drawing. Oh, this boy? What is he doing? Yes, he is riding a bicycle. ใช่แล้วค่ะ เพื่อนของเราคนนี้เขากำลังขี่จักรยานอยู่นั่นเองค่ะ Aha! What is he doing? What is he doing? เด็กๆช่วยครูตอบได้ไหมคะว่าเพื่อนของเราคนนี้เนี่ยเขากำลังทำอะไรอยู่ Well done. He is fishing. He is fishing. Wow, it's amazing. What is she doing? เด็กๆรู้ไหมคะเพื่อนของเราคนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่ Good job. She is dancing. She is dancing. And the last one, what is she doing? What is she doing? Excellent. She is watching TV. She is watching TV. เอาละค่ะเด็กๆ เมื่อสักครู่นี้เราก็ได้เห็นกันแล้วใช่ไหมคะ ว่างานอดิเรกของเพื่อนๆมีอะไรกันบ้าง คราวนี้เราก็จะมาดูโครงสร้างประโยคกันค่ะ ว่าถ้าหากเราต้องการถามว่าเพื่อนคนนั้น หรือคนนี้กำลังทำอะไรอยู่ จะต้องใช้คำถามว่าอย่างไรค่ะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ถ้าเราต้องการจะถามว่าเพื่อนผู้หญิงคนนี้ของเรากำลังทำอะไรอยู่ เราก็จะต้องใช้คำถามว่า What is she doing? What is she doing? แล้วเวลาตอบนะคะ เราก็จะต้องตอบว่า She is แล้วตามด้วยกิจกรรมที่เพื่อนกำลังทำอยู่ เช่น She is dancing. She is dancing. แล้วถ้าเพื่อนของเราเป็นผู้ชายนะคะ เราก็จะต้องใช้คำถามว่า What is he doing? What is he doing? แล้วเวลาตอบคำถามก็จะต้องตอบว่า he is แล้วตามด้วยกิจกรรมที่เพื่อนของเรากำลังทำอยู่ เช่น He is fishing. He is fishing.
แล้วตอนนี้ก็ได้เวลามาทบทวนคำศัพท์กันแล้วนะคะเด็กๆ ดูซิว่าจะมีคำว่าอะไรบ้าง แล้วเด็กๆจะช่วยครูตอบกันได้ไหมเอ่ย คำแรกเลยค่ะ คำว่า drawing drawing ออกเสียงอีกครั้งนะคะ drawing เก่งมากค่ะ คำที่สองนะคะ คำว่า riding a bicycle riding a bicycle. Again, please. Riding a bicycle. Good. คำที่สามค่ะ คำว่า fishing fishing. Your turn. Fishing. Very good. คำที่สี่นะคะ คำว่า dancing dancing อีกครั้งนะคะ dancing คำสุดท้ายค่ะ คำว่า watching TV watching TV. Repeat after me. Watching TV. Excellent.
เอาละค่ะเด็กๆ แล้ววันนี้เราก็มาถึงตอนท้ายของชั่วโมงเรียนกันแล้วนะคะ เด็กๆ พอจะช่วยครูตอบคำถามได้ไหม ว่าเพื่อนของเราคนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่ What is he doing? What is he doing? Excellent. He is drawing. He is drawing. สำหรับการบ้านของเด็กๆในวันนี้นะคะ ครูจะให้เด็กๆถ่ายวิดีโอในขณะที่ตัวเองกำลังทำงานอดิเรกอยู่ พร้อมทั้งบอกมาด้วยว่างานอดิเรกของเด็กๆคืออะไร แล้วอย่าลืมส่งกลับมาให้ครูดูด้วยนะคะ ว้าเสียดายจัง วันนี้หมดเวลาแล้ว เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย